สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสถานีพ่อบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ทางเข้าวัดป่าห้วยลาดแล้วนะครับ อยู่ภูเรือนะครับ เดี๋ยวให้ดูป้าย บรรยากาศตอนเช้าสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ วัดป่าห้วยลาดนะครับ เดี๋ยวดูกว้างๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัดกันนะครับ ว่ามีความสวยงามแค่ไหนนะครับ ตามมาเลยครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับยามเช้าๆนะครับตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่วันที่ 11 สิงหาปี 67 นะครับ ผมยืนอยู่ที่หน้าวัดห้วยลาดนะวัดป่าห้วยลาดนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ไปลานกว้างจอดรถโอโถงนะครับ น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของภูเรือแห่งหนึ่งเลยนะ เพราะว่าผมเห็นการจัดการทั้ง ลานจอดรถทั้ง ร้านขายของที่ระลึกของฝากอะไรพวกนี้ก็ น่าจะประมาณนั้นนะครับ แต่วันนี้เรามาแต่เช้านะไม่มีคนนะครับโชคดีนะครับ ท่านใดมีโอกาสแวะเวียนมาแถวนี้ก็แวะเข้ามาสักการะบูชาองค์แม่กวนอิมนะครับ แล้วก็ ไหว้พระใน อุโบสถกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในพระอุโบสถกันครับ แต่กำลังขึ้นเลย บรรยากาศในวัด ดีเลยนะครับแดดจะไม่ออกก็เลยยิ่งดูสบายตาไปใหญ่เลยนะ มี ตรงนี้ให้อาหารปลาได้ด้วยนะครับทำบุญแล้วก็ มาให้อาหารปลากันนี่นะครับ เนื่องจากผมมาเช้าไปนะครับ ยังไม่7 โมงเนี่ยวัดเปิดให้เข้าชม7 โมงนะครับ ก็เลยอดเลยนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปรอบๆให้ดูแล้วกันเนาะ บรรยากาศวัดสวยนะครับลมกำลังดีเลยนะครับ ดูธงก็รู้นะฮะเสียดายนะครับผมมาเช้าไปนิดนึง วัดพระอุโบสถพระวิหารเนี่ยเปิดให้เข้าชมตอน7 โมงนะครับตอนนี้เพิ่งจะ6 โมงครึ่งนะครับก็ พลาดเลยนะครับก็ คงทำได้แค่เก็บบรรยากาศ รวมๆภาพกว้างๆมาให้ชมแล้วกันนะครับท่านใดมีโอกาสแวะเวียนผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมมา เยี่ยมชมนะครับ หาไม่ยากครับอยู่ ภูเรือ จังหวัดเลยครับผม แล้วพบกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ